ตอนนี้ก็ส่งเด็กนักเรียนเสร็จแล้วนะ เพิ่งจะส่งเลเลเสร็จ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็พอส่งเลเสร็จก็จะยืนรอแป๊บหนึ่งให้เราเห็นเขามาเล่นที่สนามเด็กเล่นเล่นกับเพื่อน แล้วก็เราก็จะกลับมาที่รถแล้วเราก็จะมาดูเขาตรงสนามเด็กเล่นอีกแป๊บหนึ่งพอหลังจากนั้น มันก็จะกดเขาก็จะกดกริ่ง แล้วก็ให้เด็กนักเรียนวิ่งเข้าไปเข้าแถวแล้วก็จะกลับบ้าน หลัง <laughs> จากนั้นก็จะกลับบ้านก็ทำทุกอย่างตามปกติว่าจะถ่ายกิจวัตรตอนตื่นให้ดูก็ยังไม่มีโอกาสสักที คอยจะลืมเพราะว่าตอนเช้าเราก็จะต้องรีบเร่ง แต่ว่าโรงเรียนของเลมันจะอยู่ใกล้บ้านห่างกันแค่ประมาณ 6 นาที 6-7 นาทีถ้าขับรถมานะ แล้วก็รถถนนโล่งหมู่บ้านนี้จะไม่ค่อยมีรถเยอะก็จะง่ายหน่อย อันนี้ก็สวนสาธารณะใกล้บ้านนะ มาจอดแป๊บหนึ่ง คือจริงๆเราก็ไม่ชอบขับรถ แต่ว่าจำเป็นต้องไปส่งลูกไง ก็เลยจำเป็นต้องขับรถ ก็ไปบ้างไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ยบ้าง คือถ้าเกิดเราอยู่อเมริกาอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ขับรถเองมันก็จะลำบากเพราะรถสาธารณะรถเมล์รถอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมี ถ้าจะมีก็มี Grab มีอะไรเงี้ยมันก็จะแพง ถ้าเราใช้ Grab ตลอดเราก็ถึงไม่ชอบขับรถเราก็ต้องขับ คือบางทีเนี่ยอย่างตัวเราเองเนี่ยมีใบขับขี่นานแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่ค่อยได้ขับ ก็คือถ้าจะขับจริง ๆ ก็ต่อเมื่อไปส่งลูกแล้วก็ไปซื้อกับข้าวไปซื้อของใกล้ๆ ถ้าจะไปนานๆทีถ้าจะไปไกลๆก็นานๆทีจะไปทิ้ง ถ้าส่วนใหญ่จะไปไกลก็จะรอไปพร้อมกับโจเลย ก็จะไม่ค่อยชอบขับรถเอง แต่ว่าก็ยังโชคดีที่ว่าอยู่ในหมู่บ้านเนี้ย มันรถมันน้อย มันขับง่าย คือมันอยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ห้าง อยู่ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้อยู่ใกล้ห้างนะ <laughs> อยู่ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็มีฟาสต์ฟู้ดก็มีแมคโดนัลล์มี Taco Bell แล้วก็มีที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะ แล้วก็มีซูเปอร์ก็เป็นเซฟเวย์ที่จะอยู่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็มี Starbucks of course Starbucks มันจะมี Starbucks มีทั่วไปเลย Starbucks คือหาง่าย Starbucks กับ McDonald's คือมันมีทั่วไปอยู่แล้ว ก็คือ โอเค พอทีแรกห่างหายไปจากการที่ทำคอนเทนต์ทำช่อง เพราะว่ายุ่งอยู่กับลูก แต่ตอนนี้พอลูกเริ่มไปโรงเรียนเราเริ่มมีเวลาเราเริ่มอยากกลับมาทำสิ่งที่เราชอบอีกครั้งหนึ่งก็เลยจะเพิ่งหัดเพิ่งเริ่มนะ บางอย่างก็อาจจะติดติดขัดขัดๆแล้วก็ยังพูดจายังเคอะเขินเขินหรือว่ายังไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมาก แต่ว่าก็จะพยายามไปเรื่อยๆ หวังว่าจะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ